เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 15 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ นายกรัฐมนตรีรับนะคะรายชื่อครม.ชุดใหม่ถึงมือแล้วค่ะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบใครนั่งกระทรวงไหนจะตัดสินใจเอง คุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางรายงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงความคืบหน้าการปรับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ว่าวันนี้ได้รายชื่อครบแล้วและอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบโดยจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งซึ่งตนจะดำเนินการให้จบสิ้นโดยเร็วโดยให้ครบขั้นตอนทั้งหมดก่อนนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเมื่อเสนอมาแล้วแต่จะอยู่ตรงไหนเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีเป็นคนตัดสินใจความเหมาะสมรวมถึงการหารือต่างๆและการดำเนินการโดยรับฟังความคิดเห็นของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซึ่งต้องไปด้วยกันส่วนสัปดาห์นี้จะได้เห็นครม.ชุดใหม่หรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะครบขั้นตอนเมื่อการถวายสัตย์เดี๋ยวสื่อก็รู้ก่อนอยู่แล้วน้ำอ้อยขอเข็งกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะนายรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมากในพื้นที่ตลาดบางแคค่ะว่าต้องติดตามในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ว่าจะทำอย่างไรต่อไป หากควบคุมได้อาจจะมีผลกระทบไม่มากนัก ส่วนมาตรการสงกรานต์จะเข้าพิจารณาในการประชุมสบคในช่วงสัปดาห์นี้ได้สั่งการไปแล้ว ให้หามาตรการผ่อนคลายค่ะ ส่วนที่พบการระบาดพื้นที่ใหม่ต้องไปดูเฉพาะพื้นที่ตรงนั้น ส่วนการจัดงานสงกรานต์ได้เน้นการควบคุมพื้นที่ให้ได้รวมถึงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะตลาดสดทางนี้อยู่ที่ความเอาใจใส่ของประชาชนนะคะ ซึ่งทุกคนจะต้องระมัดระวังตัวเองให้ได้มากที่สุด ขณะที่การฉีดวัคซีนในวันนี้นั้นตนได้ถามทุกคนในที่ประชุมภายหลังการฉีดว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งทุกคนนะคะก็เป็นปกติ และได้ตั้งข้อสังเกตว่าในวันนี้ตนนั้นหัวสมองแล่นค่ะ ขณะนี้ตนยังไม่เป็นอะไรและไม่ได้รู้สึกเพื่อให้ทุกคนมั่นใจนะคะนายรัฐมนตรีก็พร้อมจะฉีดตลอดเวลาและตนก็เป็นตัวอย่างในการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานอกจากนี้ตนยังมีการเร่งปริมาณการฉีดวัคซีนให้เพิ่มมากขึ้น และขณะนี้มีการขออนุญาตของหลายบริษัทที่ส่งมายังกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบทางนี้ตั้งเป้าว่าเมื่อวัคซีนมาครบแล้วจะมีการฉีด 10 ล้านโดสต่อเดือน โดยจะมีการวางแผนเป็นระยะ ส่วนกรณีที่ Facebook อานนท์นำพาแกนนำกลุ่มราษฎรมีการเผยแพร่จดหมายของนายอานนท์อ้างถูกผู้คุมคุกคามนะคะ กลัวจะมีการถูกทำร้าย ซึ่งนายรัฐมนตรีกล่าวว่าตนเองได้รับรายงานแล้ว โดยได้เน้นย้ำให้ติดตามกรณีดังกล่าว พร้อมยืนยันว่า ตามกฎหมายต้องให้การคุ้มครองผู้ต้องหา และได้สั่งการให้คุ้มครองอย่างที่สุดนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะคะยังกล่าวถึงสถานการณ์การชุมนุมค่ะว่าสำหรับวันนี้กลุ่มชาวบ้านบางกลอยจะเริ่มทยอยกลับ โดยข้อเรียกร้องทั้งหมดรัฐบาลได้รับไว้พิจารณาแล้วค่ะ ขณะที่สมศักดิ์เผยนะคะว่ายังไม่ได้รับรายงานกรณีแกนนำราษฎรเกรงถูกทำร้ายหลังถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกนอกแดนในยามวิกาลค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะกล่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการเผยแพร่จดหมายของนายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชนและแกนนำราษฎรเพื่อขอความช่วยเหลือเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายถึงชีวิตหลังถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกนอกแดนในยามวิกาลค่ะว่าเรื่องดังกล่าวนะคะยังไม่ทราบและยังไม่ได้รับรายงานเพราะเป็นเรื่องรายละเอียดที่ตนไม่ได้ติดตามและยังไม่เคยได้ยินค่ะส่วนตามกฎของเรือนจำสามารถนำตัวผู้ต้องขังออกไปนอกแดนในยามวิกาลได้หรือไม่นั้นนายสมศักดิ์ระบุนะคะว่าไม่ได้ยินและไม่ทราบเรื่องของระเบียบของเรือนจำแต่ถ้ามีความจำเป็นก็เห็นยังเข้าออกในเวลากลางคืนได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ทำกันในยามวิกาลค่ะส่วนจะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีการนำจดหมายดังกล่าวมาเปิดเผยอย่างไรนั้นนายสมศักดิ์ระบุว่ายังไม่ได้ตรวจสอบทั้งนี้ในเรือนจำสามารถเขียนจดหมายและส่งออกมาเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียได้หรือไม่นั้นนายสมศักดิ์ระบุค่ะว่าต้องผ่านผู้คุมแต่ว่าในกรณีนี้ไม่ทราบว่าผ่านหรือไม่ส่วนเนื้อหาจดหมายตอนหนึ่งอ้างว่าเจ้าหน้าที่จะนำตัวออกไปตรวจโควิด -19 เรื่องนี้ตนไม่ทราบขอให้เจ้าหน้าที่ตอบนะคะถ้ามีกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นจริงเพราะว่าถือเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ ปิดท้ายกันที่พลเอกประวิตรนะคะสยบดราม่าปมบูลลี่ราชภัฏบอกว่าแค่แหย่นักข่าวค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะชี้แจงกรณีกระแสวิจารณ์ถึงการพูดถึงราชภัฏหลังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนกรณีที่สื่อนะคะถามถึงชื่อของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์สสบัญชีรายชื่อรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเหมาะสมนั่งตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิตรได้ตอบไปว่านายชัยวุฒิจบวิศวะจุฬาและได้ถามสื่อกลับนะคะว่าคุณจบอะไรคุณจบมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยพลเอกประวิตรระบุในเรื่องนี้ค่ะว่าได้ให้ทีมงานชี้แจงไปแล้วพร้อมยืนยันว่าตนไม่ได้มีเจตนาใดๆไม่ได้คิดว่าอะไรตนแค่แหย่ผู้สื่อข่าวค่ะ จบการเสนอข่าว 15:07 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.